สาวนงฮ้องแฮงๆ เด้อจ้ะ อุ้ย
เดี๋ยวนี้
มันเป็น 2 โลพุ้นบ่อ้าย
2 โลแล้วงวดนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คักอย่างคักเลย
มา มาเท มาเท อู้ หมานแฮง อู้ บ่แน่ใจรอบนี้ อู้ย อ่อนตัวเลย อ่ะ เท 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 คักแฮง คักแฮง
หอยก็มีเด้อ
โอ้ย เพิ่นน่ะจ้ะ โอ้ย 2 โลรอบนี้ โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ โอ้ย บุ้ย บุ้ย บุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ วันนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวสาวนงคือเก่าครับ
มื้อนี้บ่าวสาวนงกับพาพี่น้องมาสอนปลาคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
น้ำลดลงหลายแล้วจ้ะ และอีกอย่างหนึ่งปลาส้มเฮาบ่ค่อยได้พอส่งพี่ส่งน้องเนาะ
แม่นครับ พี่น้องเขาก็สั่งเข้ามาเรื่อยอยู่ครับ
แม่นจ้ะ ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งเนาะจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานคือรอบแรกที่เฮามาบ่เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้ะ พี่น้องเฮาก็ถามว่าอำเภอหยังเนาะ อำเภอเสลภูมิเด้อจ้ะ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ บ่าวสาวนงมาหาเอื้อยเนาะ เอื้อยเพิ่นอยู่นี่เนาะจ้ะ ก็มาหาอยู่หากินมาสอนนำเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บ่าวสิหมานน้อยหมานหลายปานใดเนาะ จะได้อยู่ได้กินบ่เนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า กำลังเตรียมการนะเด้อจ้ะ รอบแรกของเฮาเนาะ มันหมานเด้อ แต่ที่จะทางลูกหลานมาสอนปลาให้เขาได้หลาย ตัวงามๆ ลูกหลานมาขออยู่ขอกินได้หลายจ้ะ วันนี้บ่าวลานมีตัวซอยเด้อจ้ะ ให้เอื้อยกับอ้ายพักเนาะ เอื้อยกับอ้ายเมื่อยแฮงแล้วจ้ะ เฮ็ดซอยน้องมาเบิดมื้อเลยจ้ะ รอบก่อน
เออ บ่ต้องไปสอน
อันนี้ก็หนาวหนาวเลยจ้ะ หนาวแฮง โอ้ ปลาเริ่มเต้นแล้วบ่าวลาน เริ่มแล้ว แล้ว แล้ว บ่าวลานตกบวกบาดนี้ <laughs> เย็นอยู่บ่
เย็นแฮงครับ
เย็นดีบ่ <laughs> อู้ย กระโดดหลายแท้ อู้ย ตัวใหญ่ๆ ตัวสวยๆ เลย พี่น้องเฮาสนใจปลาส้มหรือว่าเป็นปลาแบบแดด ตากแดดก็สั่งได้เด้อจ้ะ
เออ ดึงห่างเนี่ย โอ้ย
<laughs>
โอ้ย นี่มันขึ้นใช้นี่
ขึ้นหันตัว
มาโค้งมาถึงเลยครับ ตรงนี้เป็นมองป้ายงานที่เขียว
มารอลุ้นกันเด้อจ้ะรอบแรกของเฮา ปลาโดดออกแล้วอันนั้นลงตามแห้ง
โค้งมาโค้งมา เยอะเลยโค้งซ่าให้
ค่อยๆมาจ้ะเดี๋ยวมันสิหล่มมันสิเจ็บหินหลาย มามาโอ้บาลาน <laughs> งายท้องปังนาง
เท่าแล้วลูก อะไรกัน เอาขึ้นเอาขึ้น
สวด
ก็ตื่นเต้นคือข่อยสอนมา
โค้งซ้ายห้าง
เจ้าก็ไปเฮ็ดตื่นเต้นคือข่อยสอนนะวะ
เดี๋ยว
บาทแรกของเราครับ
อุ้ยตัวงามๆคือเก่าเนาะ
จับไปนี้ได้ของ
จับไปจับไปจับไป
เอาไปใหม่เอาก่อน
อุ้ยตัวใหญ่เลย
ปลาตัวใหญ่ปลา
เป็นปลาย่อนปลาอันครับ
แม่นปลาแป๊บ
ปลาแป๊บ
เริ่มง่ายอยู่
ปลาแป๊บก็มีปลาขาวก็มีเนาะ
ปลาขาวก็มีครับ
ปลาสุกทุ่งปลาลาดปลา
ส่วนมากเห็นปลาแปบหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาขึ้นรอบแรก
ครับบาทแรกเขาครับ
งามเลยอุ้ยมันตัวใหญ่แห้ง รอบที่สองของเฮาเด้อจ้ะ ก็สิมีเสียงพี่เสียงน้องผู้เพิ่นมานำ คุยกันในเด้อจ้ะพี่น้อง บางเทื่อก็อาจจะมีคำเว้าบ่สุภาพเขาในคลิปบางซะเนาะก็ ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องเฮานำเด้อจ้ะ เพราะว่าก็ เว้าแบบบ้านๆเฮานะจ้ะ
ขอเสีย เนี่ยขอเสีย ความย้อน
โอ้บาลาล่มทอดังคือพื้อออกดีแท้ หนักอยู่ว่ามันเป็นแนวนี้
ว่าหันสูเนาะ
ซ้ำเจ้าไปไล่ดันปลาออกจากด่างได้ไงลงเจ้าบ่ต้องลงไปดอก
งานคนถวายดี มันอยู่ไทยนั่น ที่แหละก็มองแล้วอยู่เลย คือบ้านของมัน
บาดแตก เราเตรียมพอดี คนละการเตรียมพอ
ตัวใหญ่เนาะตัวงามดิ จังมาลุ้นเบิ่งจ้ะรอบสองเฮาสิมานบ่เนาะจ้ะ มาเบิ่งรอบสองเฮา มันหน่อยมันอะไรไปแล้วแต่ว่าสอนบ่อันไปเลยเนาะเนาะจ้ะ
ครับเพิ่นเป็นไงเพิ่นขอดู
ยกขึ้นยกขึ้นได้
ขอดู ผู้นึงก็มายังอยู่กลางแล้วไปลงวัด
เลย ตัวงามเนาะ
ตัวงามเลยครับ
อากาศเย็นบ่คือบ่ได้เข้าปานใดเนาะเวลาเนาะ
อากาศบ่ฮ้อนเพิ่นบ่ออกจากถ้ำบ่
<laughs>
โอ้ย ปลาสามขาโคกๆอยู่
ไปปลาเขาก่อน
พูดอะ พูดอะ โอ้ย ไม่ติดจัด
มาลุ้นเบิ่งจ้ารอบที่ 3 ของเฮา
งามพอปานนี้ เอ้า
ถอยก่อนครับ ถอยก่อน เดี๋ยวล้าง ล้าง ล้างเทก่อน
รอบที่ 3 ของเฮาเด้อจ้ะ
เบิ่งครับ รอบนี้
โอ้ย อันยะเลย
โลพุ่นน่ะครับ บาดนี้
ครับผม
โอ้ย งามแฮงจ้ะ
งามครับคุณ
มาแล้วยกขึ้นให้ถ่ายรูปหน่อยเด้อ
เดี๋ยวนะครับ
รอบที่ 3 ของเฮาเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ
ครับ
อุ้ย
นี่แหละ คันมันตันจังซี่มันถื
สุดยอดเลย
มันมีหม่องลอยไป
มาเลยจ้า
อยู่ช่วงสุดท้ายหม่องเคียงสูง
เดี๋ยวก่อนระวังดัง
มึงรอบที่ 5 ของเฮาเด้อจ้ะ
มาแล้วคนไม่ใช่ก็อะไรมา
โอ้ ปลาสมส่งก็มี
ปลาสมส่ง
พุ่นน่ะ
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋วแจ๋ว
งาม
งามเลย งามๆเลยจ้ะ เทเลย โอ้ งามๆคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
โอ้ พี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ
งานเขาเลยเขาเป็นน้อง บ่เข้าใจกันในการสอนนี่ โอ้ย
เอ้า เต้นขนาด
เออ นั่นละ
โอ้ย
คอยจับเอาไว้บัดนี้ คอยควบเอาไว้ เออ คอยจับเอาไว้ ดึงตีนไว้สนิท โอ้ย ไปยกตีน
บ้านเป็นจังได๋บ้านเฮา
โอ้ย สุดยอดครับคุณ
โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ๆ โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ อ้าว รอบนี้ ยกขึ้น ยกขึ้น
สุดยอดเลยครับ
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวเป็นโลเลยครับ
นี่ โอ้ ขันเขาเนี่ยนี่เนาะ
แม่คุณ
ไอ้ มันกำลังมันบ่เห็น พี่ ทั้งพี่บ่เห็น เออ โอ้ นี่จ้ะคุณ
โอ้ย งามเลยครับ
สุดยอดเลยจ้ะ
ปลาขาวครับ มันกำลังถืกแล้ว เพราะว่าเฮาสอนใหม่ มันนำเพิ่นออกมาจากถ้ำ
เอาใส่กระมังเลยจ้ะ เทเลยจ้า
โอ้ย บาดนี้ครับ
โอ้ย
ปลาขาวครับ
มีแต่ปลาขาวเด้อจ้ะ รุ่นเฮ็ดปลาสมพอดีเลย อุ้ย ปลาล้านน้อย ตัวใหญ่นี่ จับเลย
โอ้ย เบิ่งเลยครับ
โอ้ย ปลาล้านงงมาเลย คันมีคำเว้าบ่สุภาพเข้าในคลิป บ่าวลานสนงก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆเด้อจ้ะ เพราะว่าคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เว้าแบบบ้านๆเนาะจ้ะ ก็สิบ่คือบ่าวลานสนงถ่ายคลิปสองคนเด้อจ้ะพี่น้อง
บ่าวลานกับสาวน้องเฮ็ดบ่ได้ครับ
แม่นจ้ะ ต้องหาผู้ซอย สอนแนวนี้ต้องมีพี่น้องเฮามาสอนซอยกันนะ
นี่นะเพิ่นมาสอนซอยครับ
คำเว้าใดบ่เหมาะสม บ่าวลานสนงก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเฮาไว้หลายๆเด้อจ้ะ
ครับ
หลายเจ้าพ่อยางเด้อ
เบิ่งรอบนี้ อีพ่ออยากสอนแฮงเด้อจ้ะ สิเข้าบ่เนาะ ทันปลาบ่เนาะ อีพ่อนี่เนาะ อู้ ปลามีแต่ตัวงามๆ
เออ เอาว่ะไล่ออก
โอ้ปลาตัวใหญ่แห้งมาล้าน
เออไล่ออกมา
แต่ว่าสิท่านปลาบ่อเท่านั้น
พูดล่ะปานใจกูพูดแล้วด่าเจ้าคุณ โอ้ย บอกว่าจะเข้ายางมาเว้ย
เอาเลยครับขึ้นเลยมันจะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนมาล้านล้างแล้วเด้อจ้ะว่า เขาหน่อยเขาหลายปานใดเนาะจ้ะ รอบนี้ก็เขาแน่อยู่เด้อจ้ะทายอยู่จ้ะ
ถ่ายคลิปบ่นี่ อย่าเบาเด้อเป็นสีดัง
เทเลยบ่ลาน
บาทนี้ได้อยู่ครับบ่หลาย
โอ้แต่ว่าปลาตัวใหญ่เนาะใหญ่กว่ารอบแรกที่เฮามาเนาะจ้ะ
ปลาตัวงามครับ
ตัวงามแฮงจ้ะอีหยังอีก
เออมามา
โอ้ย
ขึ้นมาพวกอยู่ ปลาแหแล้วเอาไล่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  เอาจับแพ้แล้วจับแพ้แล้ว
ถึงแพ้ไหนพ่อ
เดี๋ยว
เบิ่งรอบนี้อู้ยเนี่ยจ้ะ เพิ่นน่ะ
งามบ่
งามเลยครับคุณ
โอ้ย
รอบนี้เลยปะ
นี่แต่ใส่ใหญ่ๆเนาะปลาแปบหลายเนาะ
รอบนี้แล้วปลาเปียบเนาะรอบนี้เนาะ
แม่นแต่ว่าตัวใหญ่เนาะเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดเป็นปลาวงเนาะมาแล้วเนาะเฮ็ดวงๆเนาะ
แม่นครับ แม่น งามเลยครับ
บ่แปบหลาย
อุ้ยปลา
งามไหมครับปลาสมเนาะ
ใส่งามแฮงแม่นจ้ะ
น้ำแพ้ใส่แล้วนะ
โอ้
ปลาไปไหนกัน
เดี๋ยวให้เราล้างเองก็ได้ดอกน้ำไปนะให้เราล้างเองก็ได้
เดี๋ยว งามเลยครับ
เปลี่ยนมาแล้วตัวนึง
เอาวันแหหรือสนพ่อผี
งามเลยครับ
โอ้สุดยอดเนี่ย
แม่น พี่น้องเขาก็มาหว่านแหกันครับ
แม่นจ้ะเขาดีทำได้บ่ล่ะเดี๋ยวเฮามาเนาะรอบหน้าเนาะ
แม่นนี่คือต้มงามปลาขาวครับแม่น
งามซะเหลือเกินเนาะ
แม่นจ้ะอ่ะ
จะเบิ่ง
เฮ็ดก็ของแท้ได้บ่ล่ะสองก็ของแท้ได้นี่
ปลา ปลาขามัน
โอ้มึงจ้ะมาลุ้นกันเบิ่งรอบนี้สิมานบ่นะจ้ะ อ๋อรอบนี้
งามเลยครับ
งามๆคือเก่าเนาะ
แม่นนี่คือตัวงามเลยครับ
พอดีเฮ็ดปลาสมน้ำมันแบบนี้เนาะ
แม่นนี่ปลาขาวก็หลายครับ
ไป
เนาะ รู้สึกเป็นของเสก่อน
โอ้ยนะ
เสก่อนตานุ่งแล้ว
ยังทันอยู่ งามเลยจ้ะ
ตัวงามเลยครับโอ้ปลาขาวเนาะ
ว่า สอนตัดไปตัดมาเนี่ยพ่อ
แม่นจ้ะ
ก็เราไปสอนน้ำถ้าเรียนไป นั่นแหละค่อย
โอ้มึงเนี่ยจ้ะพี่น้องปลากระโดดอุ้ยพุ่นน่ะ อุ้ย ปลาเต้นเซลๆเลยอุ้ย <laughs> ผ่านละวานก้อแล้ว
เอาเขาขึ้นเป้า
อุ้ยปลา เต้นน้องเนียงน้องเนียงเลยจ้ะ
ตึงเลยห้องตึง
เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะว่าเฮา มาหน่อยมาลาไปไหนเนาะจ้ะ อุ้ย
อุ้ย งามๆนะครับคุณงามงามงาม
ตัวสวยเลย้
อุ ยตัวงามครับ
เทเลยจ้ะ
ปุ่มปุ่ม
เทเลย
โอ้ย
โอ้ยงามแฮง
งามเลย
เอากลับไปกลับมา
เออ
รัดอยู่ข้างหน้า
มันเป็นหัว มาแล้วไปลงมาอะไรทั้งทางเลยแล้วหุ่นเล่นว่าป่า
อุ้ยปลาอุ้ยปลา
ใส่แล้วไหล
<laughs> เอา
มา
ลุยพอลุยลุยลุย อู้ปลา
มันต้องขาพยางได้ป่ะเนี่ย
โอ้บรรยากาศดีแห้งจ้ะ
พูดอ่ะ เต็มน้ำมัน
ตะเวนกำลังสิลง อู้ยปลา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  ถอยถอยถอย
นะ
อยู่
อู้ใช้บ้านรอบนี่
เดี๋ยว
อู้
อุ้ย
ยตัวงามๆอู้ย
งามๆเลยครับ ดูนะ งามครับ
เทเลยจ้ะ
อุ้ยดูนะ
อุ้ยพุ่นนะ
งามแห้งครับ
อุ้ยตัวปลาเฮา
แต่ว่าไปว่าหันว่าไปซ้ำนี่ว่า
เอาไปเทใส่กล่องโฟมมาแล้วเด้อจ้ะสองรอบเนาะ
เอาละ เดี๋ยวมาตาหันเขา
อุ้ย ตัวบักใหญ่เลยจะกระโดดขึ้น
ว่าไปสมัครใช่ยัง ก็คือว่าเออสมัครเจ้าเนาะ
อุ้ย ฝนตกไป <laughs> แต่ตัวงามๆ
เอาพอ เอาไปเสียเวลา
<laughs> จมจม เทเลยหมานไหม
ก้อนหินแม่เจ้าว่า นั่น
โอ้ยสอนตัวปลาแห้งจากคุณนะโอ้ย
สวดเลยครับ
งามคือเก่าเด้อจ้ะ
พูดอ่ะปลาเต้นเนี่ย
ปลากระเต้นเต็มเลยจะกระโดด
พูดอ่ะ
นี่แต่ตัวงามๆเลยจ้ะรอบนี้
ไปลงไปมา ยึดน้ำเขา
โอ้ปลาเต้นไหม
อุ้ยปลาอุ้ยปลาก็เต้นคักแท้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้มันเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งปลาโอ้ยเต้นน้ำกลนแพร่ หลายคักจ้ะ อุ้ยเต้นกันแบบหลายเลย มาดูกันจ้าเบิ่งรอบนี้เขาสิหมานแห้งไปได้เนาะสมเพิ่นเต้นน้ำมาลานเนาะ
แม่นครับเป็นแบบอลังการเลยครับ
เฮ้ย
เบิ่งผลงานเฮาบาดนี้
โอ้ยบ่ายนี่เอาบ่ายนี่ทุก้
โอ ย เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อย
เป็นโลเลยครับ
โอ้ยงามแฮง
งามเลย
งามแฮงงามแฮงงามแฮง งามเลยจ้ะมาที่บ้าน
งามเลยครับ
เลยจ้า อุ้ย
ปลาเฮาครับ
จะอ่อนสอนแห่งจ้ะนี่จ้ะพุ่น โอ้ยสวยเลย
เป็นปลาขาวหน่อยเป็นปลา ครับ โอ้
มารอบนี้งามแฮงเนาะ
เงี้ยครับ นี่แต่ตัวงามเลยครับ
แม่นจ้ะ
คุณนะ
ตัวหน่อยเอื้อก็บ่ายสอนเอาไปเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เหลือตัวใหญ่ไว้น้อง
ไปไล่หมองห้างสูงลงมา
ลงไล่เลยลงไล่เลยวันนี้
พุ่นอยู่ทางข้างกันเต้นแซวเลย
บอกเลยเขาไหลหอเท่านั้นเขาฟังเรา
ไว้ที่
โอ้ บอกเขาไปอะไรเท่านั้นเขาฟังเรา
ซ่าเว้ย
ไหนหู
เดี๋ยว
นี่
แป๊บนึง
โอ้นี่งามอยู่จ้ะพุ่น
โอ้ยคุณครับงามเล้ย
โอ ย เอามาเทเลย
เขาเรียกว่าแข้งแต่
แม่นครับ
อ่ะเทลงเลย เดี๋ยวสวิงมาปัดเอาน้องมาแข่งเอาคือไอ้บานเป็นตาใด
มาแข่งน้ำฟังเนาะ
แม่นจ้ะ
พอปลามันไปเลาะทางฟังครับ
ปวด ไป
งามนี่ครับ
งามแห่งจ้ะโอ้ยปวดแห่งปลามัน
เฮ
โอ้ย
้ย
เนี่ยจับขา
บาทละบ่หลายคือหลอดแรกๆยังมาเนาะแต่ว่ามีแต่ตัวงามๆเด้อจ้ะรอบนี้ใส่งามแฮง
แต่ว่าปลามันกับบางไปเลยเนาะเพอพี่น้องเขาก็สอนหากินให้กันครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะอันนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะ
สุดยอดแล้วครับ
นี่แล้วคะแนน เจ้าโค้งไปโค้งนะโค้งไปลูกโค้งไป โค้งไปเขาฟัง
อย่างนี้ว่าเต้นเนาะ
โอ้เนี่ยจ้ะพี่น้องปลา กระโดดอู้ยลงเด้งลงเด้งเลยจ้ะ
ไอ้เขาไหนพูดแล้วน้ำลงหมดแล้ว
ปลาไหม
โอ้ย
โขกมาโขกมา
แล้วมันเป็นเหลือมันถอดยาก
เอาจะฝากไปแล้วค่ะ ไหม ไอ้เจ้าโขกมา
อย่าไรอย่าไรอย่าไร
หน่อยไรจะเนาะ
เวลาข้างหน้า
โอ้ยปลา
ค่อยเขาค่อยเขาค่อยเขา
โอ้ยโอ้ยเนี่ยจ้ะ
น่ะ
มาหลุนกันบ้างจ้ะ
ปลาจะได้อยู่ครับโอ้ยงามเลยครับ
โอ้ยรอบนี้ก็งามเนาะมีแต่ตัวงามๆคือเก่าจ้ะ เอามาเทเลย
ถ้ามันบกเขาสอนบ่ได้เอาวิ่งมาแข่งมา
วิ่งแล้วเอ่ย
ครับ งามเลยครับ
เนี่ยพอดีเพิ่นไงแล้วสิสูบอยู่นี่
มันก็โชกนะ
<laughs> ลมหัวซักหัวขวมเลย
มาลงมาเสียงมาเมียงมา
โอ้ยปลาเต็มขนาดจ้ะ มึงปลาหุ้ยตัวใหญ่ๆ
ถอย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 
อุ้ยรอบนี้จ้ะคุณน่ะ
งามเลยครับ
โผดโผดตัวนี้เกือบโลเนาะมาเนาะรอบนี้เนาะโอ้ย
แมนครับ งามแห้งครับ
ไปเทจ้ะ
ย่างไปยังมันไหน
เทเล ย
พวกกัน
รอบนี้สุดยอดเลยจ้ะโอ้ย
ก่อน ก่อน เขาเจ้าเขามาสอนให้กันคนว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้นแซวเลย
เอาคุณนั่นนี่ ตัวน้อยพวกเขาแต่ตัวใหญ่น่ะน้อย
เอ้ย
โซ่เฮามันหน่อยมันน้อย
โอ้ย
กินในเรื่องบาดนี้
<laughs> น้ำเพิ่นขอแน่แล้วเนาะว่าล่ะนะ รอบนี้ขึ้นหลายๆเดี๋ยวว่าล้าน
โอ้ยเป็นโลเลยครับคุณ
ถ่ายบ่ทันเลย
คุณนะ
<laughs> มาเทมาเท โอ้ยนั่นจ้ะ
ดินให้จะไปอันเดียว
โอ้ย
ปลาขาวเลยครับ
ปลาเห็ดปลาสมเลยเนาะ ปลาขาวหนาเนาะว่าล้านเนาะแม่นบ่
ตอน
โอ้ย อายกำมา <laughs> อายย่างกำ
จำสิมกนี่เนาะยาง
แม่นจ้ะนี่ย่างเอาไปเลย
ห้อยตีนนี่ครับ
แม่นจ้ะ
เอาไว้ลองเบิ่ง
สนองบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะบาลานเปลี่ยนแนวสอนเด้อจ้ะบานเอาเป็นแงงขาวเนาะ
ลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งโอ้อ่อนโตนอยู่ตัวละบาลานพุ่นน่ะ
ไปเครื่องโล่เลย
โอ้ มา
ตอนมาใกล้
เอาจ้ะมาเทเลยจ้าเทเลยอุ้ยพุ่นน่ะจ้ะ โอ้โหแฮง ขั่วแล้วล้างแล้วขันเกลืองามขนาดนั้นว่านะ
งามครับนี่มีเตียวปลาขาวเนาะ
พอดีเลยเนาะพอดีเห็ดปลาสมเด้อจ้ะรุ่นนี่
แน่ งามเลยครับ
โอ้ยงามแฮง
ค่ะ
โอ้ยปลาคนจ้ะโอ้ยเต้นขนาดเลย โอ้ยปลา
ได้เลยไป
เอ้ยถอยนำมาทัน
นี่บอลล่าง
รอบนี้ครับมานคือเก่าเด้อจ้ะ
โอ้ย ข้าน้ำนวดตัวหน่อยๆออกตาเนาะ หมานิ้วครับผม
โอ้ยมีแต่ตัวพอดีงามเลยจ้ะ
เลิกเก็บออก
รอบนี้ จากทางไหนจากทางนอกเนาะมาล่าเนาะ เต็มเลยจ้ะปลาเนี่ยจ้ะอุ้ยพุ่นน่ะ
ปลาใส่หม้อ
อุ้ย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  อุ้ยพุ่น เอาสิวิ่งมาปอเนาะเอ๋ยเนาะ
ขึ้นมาข้างนอกมันติด
อุ้ย
เย็ดข้างหลังเพิ่นครับ
เสียวได้บ่ เก็บเอาไหม
เดี๋ยวข้างนอกบ่อ่าน
เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่
เดี๋ยว
น่ะทำความสะอาดดิ
ทำความสะอาดมาก่อน เบิ่งเนี่ยจ้ะอุ้ยนะ ปูนเอื่อยก็เก็บออก จะได้ โอ้ยเป็นตะเบิ่งแฮง เพื่อจะฮอดวันเสาร์วันศุกร์มันสิเบิดแล้วบ่บาลานน้ำ
มันจะลงไปเอาหลุมนั่นเดียว
จะอ่อนสอนนี่จ้ะ ต่างมาเบิ่ง โอ้เนี่ยจ้ะเอื้อยจับเอา <laughs> จับปลาด้วยมือเปล่าหลายแห่งได้จ้ะพี่ อีหยังอ่ะ โอ้คือเห็ดคือแต่เนาะบาดมีหยังอยู่ในหันเนาะขี้ต้มบ่บาลาน บ่หลายบ่บาทนี่บ่ติ
ปลาบ่หลาย
ยับมาใกล้ๆกันเนาะ
โอ้ยจ้าน้องของแห้งๆนี่ละจ้ะอุ้ย
เดี๋ยวนี่
มัน2 โลพุ่นบ่อ้าย
2 โลงวดนี่
เดี๋ยว
คักอย่างคักเลย
มาเทมาเทมาแน่โอ้ยบ่แน่ใจรอบนี่โอ้ยอ่อนตัวเลย อ่ะเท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  คักแข้งคักแข้ง
หอยก็มีเด้อ
โอ้ยพุ่นน่ะจ้ะโอ้ย2 โลรอบนี้ โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะโอ้ยบุยบุยบุย
โอ้เบิดง่ายๆปานไหน
เก็บไปดอก
เดี๋ยวเก็บออกเอาจ้ะ โอ้ย
ปลาเกี่ยว
ปวดแห้งปวดแห้ง
ติดน้ำมันบ่ออกติดหลังเพิ่น
เดี๋ยวจะค่อยเก็บเอาจ้ะ
บาดเฮาสิขึ้นฟังเฮาจังรีบ
มาหลุนเมืองเด้อจ้ะว่ารอบนี้สิมาคือรอบบางหันนี่บ่เนาะจ้ะ ว่าร้านเฮ็ดแพร่ขาดแล้วเจ้า โอ้ย
เนี่ยเอาความมาแล้ว
อุ้ยปลาคอใหญ่ไอ้ปลาคออยู่ในหัน ออกหรือเขาเนาะบานนี่
นี่เลยล่ะ
เอามาเลย ตึงบัดตึง
ปลารอดปลารอด ปลารอด
ตอนสามเทื่อขึ้นมาหัน
ก็จะพอแล้วก็สอนขึ้น
บ่มีบ่มีบ่มีคือว่าอันนี้เฮ็ดบ่ได้บ่ได้ อันนี้ อายบาลานกับสาวน้องเด้อจ้ะอายเฮาก็มีช่อง YouTube เด้อจ้ะอีสานบ้านทุ่งวงเล็บจานโด่งเด้อจ้ะ สาวน้องก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาเขาไปเยี่ยมชมไปเป็นกำลังใจให้อายในเด้อจ้ะไปกดติดตามให้อายเฮานำแน่เนาะจ้ะ เดี๋ยวก็สิเห็นอายกับน้องเพิ่นหากินนำกันจังซี่เรื่อยๆอยู่ดอกจ้ะ ฝากพี่ฝากน้องเฮาเขาไปเป็นกำลังใจให้อายเฮาในเด้อจ้ะ อีสานหยังก็อาย อีสานบ้านทุ่งวงเล็บจานโด่งเด้อจ้ะชื่อช่องอายเพิ่นจ้ะ เลยค่ะมาเลย อู้มื้อนี้แฮงเห็นละแฮงได้หลายคนรอบแรกเลยบ้านเนาะที่เฮามารอบนั้นเนาะ
แม่นพุ่นน่ะ
เพิ่นน่ะจ้ะ
โอ้
บ่แม่นมีแค่นี้เด้อจ้ะอยู่บ้านเฮาก็เป็นโฟมเนาะกองโฟมบางใหญ่หนึงจ้ะ
แม่นครับ พุ่นน่ะ
อุ้ย
มารอล้างไปเบิ่งตัวนั้นแล้วเอาขึ้น เอาจะพอไปไกล
มีโขดนำเด้อจ้ะจอน <laughs> โอ้ยมีพอเฮาคอยไปเรื่อยๆอู้ก็เต้นคักแต่บ่ล้าน
เออค่อยสอดไปเรื่อยดึงออกยิงเก่งเนี่ยโอ้เจ้าก็หากันให้
เขามากันเนาะเขาสิจูบปากกัน
เออตั้งเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามานี่ เอามานี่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 
คอยไปเรื่อยๆ นี่ก็เขินกัน
ไปมาบัดนี้ลงเจ้าตีมา ตีปลามา
ข้าวปลาข้าวขาวจับว่าขาว
จับว่าเขาจับว่าเขา
โอ้ยใจหรอกค่ะโอ้ยขี้ตมไหม ขี้ตมไหมเขาก็ไม่ป่าวะ
อุ้ยเพิ่นน่ะจ้ะ
ครับทายที่หันก็ได้นะมันโค้งมัน
อุ้ยบุ้ยบุ้ยปลาบุ้ย บุ้ยกระโดดข้างแถวบ้านอุ้ยเพิ่นน่ะจ้ะ อุ้ย
เดี๋ยวยึดก็ได้เพิ่นเขาก็
แฮงค่ำแฮงถือตัวเนี่ยบ้าน
ให้คำให้เต้นดี
<laughs>
นี่บ่บาด เอานี่แสดงว่าเพลงยังขาด
ว่าเขาเพ่งยังขาดบ่ เป็นไหนว่าล้านรอบนี่ ให้หลายอยู่ดิ
ที่ออกก่อน
อุ้ยอยากให้บาลานเอาดินออกกันเด้อจ้ะ อุ้ยบาลาน
เมือง
สนุก
สนุก
งามอีหลีเด้
ภาพนิ่งน้อย
บ่ต้องเอาเขียวดอกเอาขาวนี่ล่ะ
อุ้ยงามแฮงจ้ะมีแต่ตัวงามๆเลย
คุณน่ะ
อุ้ยตัวพอดีงามเลยบาลานเนาะ
แม่นมีแต่ผ้าขาวเลย
อุ้ยรอบนี่ปลาแปบคือสิเบิดแล้วเนาะสิยังบ่หลายเนาะบ่คือปลาขาวนะจ๊ะ
คุณน่ะ
แบบต้องอันยังเขียวมันจังได้
อ๋อ
ปลานี่
เวลางามแฮงจ้ะโอ้
ว่างพักแง่นี่ หลาย
ลูกเราไปวัดกันแย่งเด้อ
แต่ว่าบาลานสนองลองเอาตุ่มมาย้อนบ่เข้านะบาลานเนาะบ่คือปลาผู้เนาะ
แม่นครับ
ลองใส่เบิ่งจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่เข้าคักจ้ะ อุ้ยกำมังใหญ่ๆเฮา
นี่ครับ
จิ้มแล้วอุ้ย2โลอีกแล้ว
บาทนี่
<laughs> อันยะเลย
แห่งคำแห่งถือครับ
อุ้ย แต่มันอยากอยู่ไกลๆนะบาลานเนาะ โอ้ยปลาอุ้ยอุ้ย คือปลาอีหยังตัวใหญ่ๆเขาเนี่ยหาหน่อย
ปลาไงแล้ว พอให้ปลาขาว
อุ้ยอุ้ย
ปลาแล่นเข้าปลานี่บ่มีปลากัน
<laughs> เงินเด้อเนาะเอื้อยเนาะ
ขาดไปแล้วอัน
แม่ได้หมุนเช้า
ปลาคอก็มี รอบสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะค่ำแล้วจ้ะพอสนองสิเดินทางกลับอุบลอยู่เนาะจ้ะ นี่เดี๋ยวให้มาล้างทำความสะอาดกันจ้ะจังว่าเบิ่ง โอ้ยพี่นะปลาเฮาได้แบบหลายเด้อจ้ะ สิล้างทำความสะอาดแล้วก็สิเอาไปใส่กล่องโฟมเนาะจ้ะ โอ้ย พุ่นน่ะอุ้ยมาคักแท้ ล้างก่อนล้างก่อน
เอาไปล้างก่อน
ล้างก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจะมา เบิ่งเนาะ
ปลา
จ้ะนี่ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ แต่ยังสิบ่คันได้สะอาด100%เด้อจ้ะเฮาล้างแต่พวกตมออกจักเล็กจักน้อยนะจ้ะ
เอาหมอนลงก่อน
อุ้ยพุ่นน่ะ คักแฮง มันแบบอลังการคือเก่าเด้อจ้ะ คลิปนี้บ่าวสนองก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ
แม่นครับ
จังพ้อกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ่าวสนองกับเอื้อยกับอ้ายลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีมือเดียวเด้อ
มันหมานมันหมานจ้า